โยเวซ่า um, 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 ดิวิรุนเมกาดิวิลุนดูไปดิวิลุนชาลทายทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Darkest Day นะั้นหรือว่า Darkest Day นั่นเองเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกซอมบี้ที่ล่มสลายนะท่านผู้ชมนะเราก็จะได้รับบทเป็นผู้อ่าผู้มีชีวิตรอดนะเป็นมนุษย์นะท่านผู้ชมนะไม่ติดเชื้อรูปแบบเกมนี้จะเหมือนกับแนว State of Decay เลยนะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็อ่าค่อนข้างที่จะสนุกนะท่านผู้ชมนะนนะผมบอกเลยเกมนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่เล่นนนนเเกกมี้้ยคดูะ็ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC บนสตรีมกับในส่วนของ iOS และก็แอนดรอยนะท่านผู้ชมนะลิงก์คอสแพลตฟอร์มกันได้ใช้รหัสเดียวกันได้นะครับท่านผู้ชมลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำนี้แต่คิปไม่มีภาษาไทยนะเกมนี้นะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับสวยสตาร์ทคราฟติ้งยังวะเราคราฟของเสร็จยงังโอเคคราฟไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้เอายังยังไม่ได้คราฟเลยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้คราฟของหรอปืนพกเราก็โหดอยู่แล้วนะคนดูนะ คุยกับจิมมี่ก่อนเกมนี้มีระบบอัพเลเวลระบบคราฟของอะไรพวกนี้นะทุกผู้ชมนะมันค่อนข้างสนุกนะครับเล่นกับเพื่อนได้หาคนหามนุษย์เป็นมาเป็นอ่ามาดูแลบ้านทรัพย,พยากรกทรรัพยาของเราได้นะทุกผู้ชมอู้หูอีซี่โอเคผมเปลี่ยนปืนก่อนหลักการสไนก์ก็เวิร์กอยู่นะผมว่าสไนก์ก็ซุ่มยิงได้ซอมบี้ได้ทีละตัวนะสตาร์ทคราฟก่อนเลยผมเอาสไนก์ก่อนปืนแรกสวย เย่ yeah, เราเอาเสนเข้าเลยครับคนดูอย่างนี้เอาสตาร์ทคราฟยังวะนี่คราฟชุดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะเสื้อได้โอเคคราฟของพวกนี้นั่นได้นะครับเอาเราของเราไปอยู่ไหนวะสตาร์ทคราฟแล้วดูกันดิอา้าวของหายไปดูย่ะของอยู่ไหนอ่ะคนดู ใช้เวลานานเท่าไหร่อ่ะสวยแป๊บนึงนะคุณดูแป๊บนึงผมวนกลับมาดูบ้านก่อนไหนอ่ะขาไปแล้วหรือเปล่าชิลเตอร์นี่สองเอาเมื่อกี้นี่อ๋อของไม่ได้นะคนดูของไม่พอเหรอ เอาทำไมของไม่ได้วะเฮ้ยงงเลยคนดูครับของแต่ของไม่มาว่าแต่ฮิกเฮียได้มาห้าร้อยเหรียญเกมนี้สามารถเติมได้มีระบบเงินแล้วก็ระบบเลเวลอะไรพวกนี้นะทู้ชมนะเอเออันนี้หนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับนี่เลเวลมามา้ะอัพเลเวลเอ่าผมจะอัพในส่วนของเจ้าตัวตรงนี้นะครับ HP Max หรออู้ใช้ได้วะอันนี้ Point Skill r i ผมเอาวิ่งไงคนดูตอนนี้ช่วงนี้ต้องอัพวิ่งให้ไวหน่อยนะครับ ไอเพื่อนดูกันนี้ปืนไม่เข้าได้ไงวะเราอัพของมาในปืนไม่เข้าเฉยว่าไหนฮกไปฮะสองกุศสองสองลูกว่าเราเพื่อนไปเราฟัสทาวิวไม่ได้หรอคุณดูโอ้สองรูกกว่านี่มันไกลมากเลยนะอดี๋ยวแล้วถ้าผมย้อนกลับมาก่อนน่าจะฟัสทาวิวได้อยู่นะคุณดู ดูดิติ๊กไปบ้านก่อนแมพค่อนข้างใหญ่นะคุณดูผมบอกเลยแใหญ่มากอ่าไปจุดไหนได้วับยังไงว่าลืมแนละ้วลืมวิธีวับอืมวัปไม่น่ไม่น่าได้นะคุณดูต้องขี่รถไปนะนี่ตรงแบบนี้ไปเดี๋ยวเๆวนมาตรงนี้ก่อน ปึ๊บขี่รถได้นะเกมนี้นะครับอะไรเพื่อนโอ้โหขี่โคตรไกลน้ำมันก็จะหมดจ้าขี่ต้องขี่รัดทุ่งดิขี่รัดทุ่งนี่ยคนดูถึงจะถึงไวเอาหรือว่าจีทีรัดทุ่งเอาแล้วถึงไวกว่า ไปเลยฮาฟรีเบือน้ำมันหน่อยแต่อร่อยชัวร์เย้เว่อร์ดกูดไอถึงาง่อ้โหอีกไกลเลยบ๊าบก็ไม่ได้แสดงว่าตรงนั้นเราไม่มีจุดาร์ปไว้นั่นมีรถใครจอดอยู่นี้วะ ไม่ได้นะครับเราขี่ขี่แบบรัดเอาไปถึงวเหมือนกันโอเควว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 ว้วเวววเวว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 วเวววววา Take easy. ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยไปเรื่อยๆครับอยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะผมจะขี่อ้อมทำไมวาคุณดูแล้วก็ขี่ข้ามได้ดูนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เลยที่ที่เราเล่นตอนนั้นนะคุณดูมุมเนี้ยสายซ้ายสวย ไก่เหมือนกันนะเนี่ยคนดูขี่อ้อมโคตรไกลอ่ะโอเคโค้งนี้แหละโอ้ภาพก็สวยเกินพี่อันนี้เกมมือถือนะฮะดูใช้ได้เลยนะครับคนดูอันดับเนี่ยกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราไป let's go เง่แง่ไปหาจิมแฮนคุกโน้ำมันเหลือสี่เหลือห้าเมื่อกี้นี่เหลือหกเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วถึงไหมเนี่ยสามสองโอ้โหถึงว่าถึงว่าถึงอยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ น้ำมันหมดพอดีเลยกูลงดีเติมน้ำมันก่อนคนดูรีฟิลโอไม่มีไม่มีถังน้ำมันซะด้วยไูได้เดินอีกแล้วเอาวิภาพสวยจัดเลยคนดูผมบอกเลยสวยมากเลยนะครับนี่นี่นนี้ก็เริ่มกลางวันแล้วนะคนดูนะโอเคก็นี่เลยถือว่าเป็นอีกเกมที่นสนุกนะเกมแบบแนวนี้นะครับอันนี้เริ่มกลางวันแล้วแสงอาทิตย์เริ่มมาแล้วคนดู เรากลับมาสู่ที่เดิมของเราตรงนี้นะครับพร้อมกับอาวุธชุดใหม่โอ้ภาพสวยภาพสวยใช้ได้ใช้ได้คนดูเอาเรื่องเอาเรื่องนี่เปิดกระปุงกระปืนมากระเป๋ามาไปที่นี่เราไปจัดซอมบี้กันดีกว่าช่วงวันกลางวันซอมบี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ่นคือซอมบี้ยืนนี่นี่เอาเลยเดิคนดูมาเอาสักหน่อยดิเอาลูกเอาใช้เอาเลอกเอาใช้สวยโอ้มาดิเอาลอกเอาใช้สักหน่อย จีริตี้เซฟตรงนี้เปิดเต็นเนี่ยแล้วแล้วโดนมันทำรายย้ายแถวนี้นี่ไหวพวกโจรน,นั่นนะ่ะวูู้ฮมาแล้วเพื่อนอ,อ้าวกี่แล่ะจิมไม่ใช่จิมนีม่หว่ารอบนี้เป็นโจรเราแตกโอเพนรูทอจิมเรามาจัดการแล้วคุณดูเฮียยูโกพวกนี้มันตุยจากพาร์ที้แล้วที่เราโดนมันรอบสังหารนะครับทุกคนนะรอบทำร้าย เอเยไปกันต่อเลยฮะเฟ่โอ้แปดร้อยกว่าหรอพัฒนาวิวได้ไหมวะรถเรารถเรามันไม่เหลือแล้วนะนี่นะไม่ได้ตรงนี้อีโอ้โแปดร้อยหรอวิ่งโคดไกลรถเราน้ำมันหมดไปแล้วเพื่อนมามาดิมาเตกสวยครับ ภาพสวยจัดคนดูภาพโคตรสวยอะ่ะนี่ในเมืองที่ลมสลายนะทุกผู้ชมนะจากซ้อมบ่อยไปย้โอโเดกีดีสิโอเจ็ดร้อยกมโอ้โหวิ่งจนเหนื่อยอพี่วิ่งจนเหนื่อยเลยนะคุณดูรถเ,เราอยู่นู่นนะฮะรถเราน้ำมันมุนมดนะครับตอนนี้ แต่ผมอัพสติมิหนามาอยู่พอได้อยู่นะพอได้แบบได้เสียอยู่แต่กูวิ่งทั้งพาร์ทเลยน,นี่มันก็ไม่ไหวนะอัตทอวิลได้ไหมวะตรงนี้ไม่ได้คนดูต้องวิ่งเอาโอ้รถก็แบบรถก็จริงอยแล้วอะ่ะไปกดชิปทีเดียวมันก็วิ่งยาวๆนะครับมันต้องกดชิปค้างนะครับลาอมาหน่อยด้วยซอมบี้ นี่แน่เอาสิตัวตึงไปต่อเกมเกยมยอดนักวิ่งยอดนักวิ่งจริงๆเอาหน่อยอัน,นี้ไม่เป็นไรอยู่บนพื้นนะผมจัดให้ไม่เคยคัดจัดให้ตลอดไปฮะยาวๆฮะบอกเลยเดินยาวๆเดินจนรอ้อ เดนจนรเดินจนตรอเรียกซอได้ไหมเอาอะเอาเรื่องโตเกะโตเกะโตเกใจตรงเซโตจีใจตรงเซโปกิใจตรงเโปกิโปกิใตรงเปจักไวไปครับไปครับดุยไปกันต่อ ตงซตงตีตายตรงเซตกฉีตายตรงเซว้าวเดินไก่จริงหรือวโอ้ยก right ิมเดินโคตรไก่คนดูโอ้ภาพสวยอย่าเนี่ยภาพชัดมากเลยนะครับผมบอกเลยนี่มบี้ตรงนู้นด้ปะสบีก็อยู่ไกลซะด้วยนะ เอาเดีอาดีไปต่อสรลกโกมิดครับนีม้มันทำอะไรแถวนี้วะอุย้ยผมไป่กดอะไรผิดอุย้ยซอมบี้ไปไหนแล้วนั่นอ่ะ,อะกาเตกไปกันต่อครับคนดูวิ่งย,ยาวหน่อยวิ่งย,ยาวหน่อยวู้ มาเลยครับฮาฟรีเฮ้ยมันให้เข้ามาในนี้ว่ะมันคืออะไรไนี่ในนี้จุดเซฟโซนจุดที่สองเราหรือเปล่าเตัวนี้เรียกรถได้นะฮะท่านผู้ชมนะน,นี่เปน็นนี้พวกเราเติมเลยนะครับสวยเพื่อนเอาละ สตีฟเกิดลักฉันมาแล้วคุยกับสตีฟก่อนเลยคนดูสตีฟนอริทโอ้โหหน้าเหมือนนั่นั่นน่ะในวอล์ดเดอะวอล์กิงเดชเลยอ่ะสวยไปอ่าทีนี้ไปทำเควสอะไรต่อฝั่งูุนใช่ไหมผมเรียกรถก่อนเลยถ้า800กอ,อยกมิตอย่างเงี้ยมาแล้วเว้ย ลงมาจากพระอาทิตย์รถเราขอบคุณครับแต่น้ำมันมุดนี่มาน้ำมันมุดคนดูเติมยังไงเนี่ยไอเทมน้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วผมไปหาดูร้านค้าในนี้ก่อนดินี่นี่นี่ซื้อกบตะลุงนี้แน่เลยน้ำมันเกยดก่อนเลยครับมาลุงมีน้ำมันบอโอ้ไม่มีว่ะเฮ้ย อัเกรดโอ้โ hmm. หไม่มีลุงลุงไม่มีน้ำมันขายจริงๆรเหรอผมดูชอบก่อนนี้เนี่ยอันนี้เกี่ยวกับคาร์รถเนี่ยไม่มีน้ำมันเลยน้ำมันมาจากไหนวะบ้าไม่มีน้ำมันแล้วผมจะขับยังไงล่ะเอดูดีเฮฟเกี่ยวกับน้ำมันซวิโวไม่มีน้ำมันจะ,จะขับยังไงอะ คิเค okay, ไม่ใช่ตรงน,นี้ l ลฟ t นี่ไม่ใช่โอ้โหมีรถนะครับท่านผู้ชมนั้นนี่น้ำมันน้ำมันเราหาจากไหนได้ดีกว่าเอา,อางี้น้ำมันผมจะหาจากไหนได้ฟาร์มเอาหรอฟาร์มเอาได้แน่เลยคนดูน้ำมันเนี่ย เออพองฟาร์มเอานะครับคุณดูนะ้นมันดูดิโอ้โหของค่อนข้างที่จะหายากกันเหมือนกันนะเนี่ยคนดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสหรับเจาตัวเกมเดี uh, The Duck, uh, นะ๋ดักเกมดักคิสตีนะท่านผู้ชมเราไปเกมแนวเอาชีวิตรอดเหมือนกับเจตัวเกม สเตตดับบ uh, ี D ้เคหรือว่าวอลซีเดซีนั่นเองนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับพิ้งโหลดอยู่ด้านล่างคำใจแต่คลิปเนะาะสหรดบวันนี้พี่โคตรกอนจะกลับไปคลิปหน้าบายจ้า